ดีครับสวัสดีบ้านแมวยิ้ม channel นะครับผม นี่ใครเอ่ย นี่คือน้องต่างๆนะครับผม น้องต่างๆเรานะ นานๆจะได้เห็นต่างๆกันสักที วันนี้ต่างๆขึ้นมานอนข้างบนนะครับผมนี่
ต่างๆเลยสตาร์
เออพูดผิดสตางค์ไม่ใช่ต่างๆ <laughs> น้องสตางค์นะครับผมนี่น้องสตางค์นะ สตางค์โอ้ตังมาแล้วตังมาแล้วตังมาตังมา นู่นตังอยู่นู่นตังแมวลูก ตังชอบแกล้งน้องนะ สตางค์นะสาวสวยเราอีกคนหนึ่งนะครับบ้านแมวยิ้ม channel นะดูหน้าตาน้องเออใส่จริงเลยใส่จริงเลยนะ เออใส่จริงเลยนะมันตามมา น่าสงสารในสตางค์ <laughs> นี่เนี่ยดูพุงเขาดูพุงเขานะพุงเขานี่ กินอ้วนเป็นน้องเขาดำนะเป็นน้องเขาดำแต่ตัวโตกว่าเขาดำหลายเท่าเลย <laughs> เขาดำไม่โตใช่ไหมตัง เออตังบอกไม่โตหรอกเขาไม่โตหรอก <laughs> นะครับผมนี่ครับ สาวสวยเรากอเขานะครับผมกอเขาและหลายคนก็ถามหาใครเอ่ยนี่ตา ลาต้านะครับผมนี่คือลาต้าน้อยเรา นะ ลาต้าแมวอะไร ลาต้าแมวสนิมนะครับผมจากลูกแมวสีขาวเมื่อก่อนนะขาวจั๊วเลยเมื่อก่อนนะ หูนี่ขาวหน้าตานี่ขาวจั๊วเลยหางสีขาวตอนนี้นะครับผม กลายเป็นแมวสนิมไปแล้วดูดีดูดีดีดีนี่ตาแมวสนิม เออตานะเออตาชูหน้าหน่อยชูหน้าหน่อยเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปดูทำตาปิปิโอ้โอ เอฟ ซี สิโอ เอฟ ซี สิ ทำตาปิปิเลยอืม คุณตาตาเราอ่ะตาถ่ายรูปหน่อยลูกถ่ายรูปหน่อยนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆ เดี๋ยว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 นั่งนิ่งๆอืมกินแล้วกินอีกแล้วนี่คือคุณชายติมเราอีกคนนึงนะครับผม ชายติมจอมอ้อนนะอ้อนเก่งแต่เขาจะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะสนิทกับต่างๆมากแต่เดี๋ยวนี้นะ เห็นกันไม่ได้เลยครับทะเลาะกันตลอด เข้าใกล้กันไม่ได้นะ <laughs> จะทะเลาะกันตลอดเลยนะครับผม นี่ เราเดินมาเจอใครเอ่ยนี่ พี่ดำนะครับยายดำนะนี่คือยายดำนะครับผม อายุเยอะแล้วอายุเยอะแล้วยายดำเรา เก้าอี้ตัวนี้ก็ของยายดำเขาตั้งแต่เขาเด็กๆเลย ก็ยังเก็บไว้เนี่ย ดูฝีมือ ฝีมือทั้งนั้นแหละ <laughs> มันเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นตำนานไปแล้วเก้าอี้ตัวนี้ มันเป็นตำนานไปแล้วครับผมทิ้งไม่ได้เลยนะครับผมผมก็ยังเก็บไว้ใช้งานตลอด ก็เก้าอี้ตัวนี้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบปีได้แล้วนะครับยี่สิบปีได้แล้วเก้าอี้ตัวนี้ นะ อืม ดูสาวสวยเรา นายสาวสวยว่าไง นะอืมนี่คือสตางค์นะครับผม นี่น้องๆบ้านแมวยิ้มนะครับผมอันนี้เลย นะครับ นอนกันในห้องนะใครขึ้นมาก็นอนหมดน้องน้อยส่วนน้องน้อยพี่อ้วนอยู่นอนอยู่ข้างล่างไม่ยอมขึ้นมานะครับผม น้องน้อยกับพี่อ้วนก็จะนอนอยู่ข้างล่าง ต่างๆนี้ขึ้นมาแป๊บนึงเดี๋ยวก็ลงนะครับผมอยู่ไม่ได้อันตราย นะอยู่ไม่ได้ส่วนเปาก็อยู่ข้างล่าง นะไปดูน้องอีกแล้ว เดี๋ยวน้องตอบแล้วนะ ตัง ตังครับนี่ตังคิ้วไปโดนอะไรมาลูกอะ คิ้วไปโดนอะไรมาอ๋อไม่โดนพ่อไม่โดนสีเนื้อสีเนื้อ <laughs> นี่ดูพุงดูพุงดูจกพุงจกพุงจกพุงต่างๆเฮ้ยจกพุงสตางค์อ่าเยียกผิดเยียกถูกมั่วไปหมดแล้ว นะ <laughs> ดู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 จกพุงจกพุงจกพุง <laughs> อืมสตางค์เรานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมลาด้วยของพี่ดำ อืมพี่ดำแก่เยอะแล้วนะครับผม